สวัสดีครับผมผมแซกจากช่อง LoliConOnly นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเปิดโหมด Ultimate Performance นะฮะ เป็นมันอยู่ในของ Power Option นะฮะ จะเป็นการรีดประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะบนเครื่อง High End นะครับผม โอเคฮะ อ่าก่อนอื่นเราเราต้องมีคำสั่งนี้ก่อนนะฮะคำสั่งนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description นะไหมฮะ แล้วก็เราวิธีการเปิดเรา <coughs> กด start ขึ้นมาฮะแล้วก็พิมพ์ในช่องค้นหานะ cmd นะครับ ก็ run as admin นะฮะผมแล้วก็เอาคำสั่งเมื่อกี้มา copy มาเลย copy แล้วก็วาง control V ปุ๊บวางแล้วก็เคาะ enter ไปทีหนึ่งนะฮะ <coughs> จากนั้นนะมาที่ตัว control panel เรานะฮะ control panel นะฮะ ก็มาดูในโหมดของ Power Option นะครับผมอ่าของใครที่มันขึ้นมันอาจจะซ่อนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคลิก show additional นะครับผม plan นะฮะปกติมันจะมีแค่อ่าโหมด balance แล้วก็ power save saver ก็ high performance นะฮะสามโหมดนะฮะ แล้วก็คำสั่งเมื่อกี้มันจะทำให้เพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ultimate performance นะฮะ โอเค ก็จะเป็นการรีดประสิทธิภาพให้กับเครื่อง พี ซี ของคุณสูงสุดนะฮะโน้ตบุ๊กก็เอาไปใส่ได้นะ โอเคครับแล้วตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม โอเคครับ สวัสดีครับ